ครับสวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้ครับผมมานำเสนอนะครับเจ้านิวฮอลแลนด์นะครับรุ่น ที ที สามจุดสี่ศูนย์ พัทนะครับขนาด สี่สิบสอง แรงม้านะครับคันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดสำหรับร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับเข้ามาแล้วครับ พร้อมกับให้ลูกค้าสัมผัสได้นะครับกับตัว ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ผมว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จับตามอง ของเกษตรกรนะครับที่งบ ไม่ถึง เจ็ดแสน นะครับตัวนี้ก็ ราคานะครับตอนนี้ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับตัว ที ที สามจุดสี่ศูนย์ ของเรานะครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับตอนนี้โปรโมชั่นนะครับแถมฟรีอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ก็จะเป็นใบมีดด้านหน้านะครับผานพวนแล้วก็โรตารี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมชุดแต่งกับทางร้าน นะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับกาดข้างนะครับราวโครงหลังคานะครับสปอตไลท์นะครับ เปิดให้เห็นกันเลยนะครับตัวนี้ก็คือเป็นส่วนแต่งของทางร้านที่แต่งให้กับลูกค้า นะครับผม ยางรอนะครับ สเปคของ นิวฮอลแลนด์ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับใหญ่นะครับทนถึกนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัว แอล อี ดี มาหมดแล้วนะครับระบบไฟนะครับเป็น แอล อี ดี ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหลังก็จะติดไซเรนให้นะครับแล้วก็เป็นแผงไฟด้านหลังนะครับ แต่งให้ครบนะครับกระจกหกใบนะครับผม โครงจับหลังคานะครับ ตัวมิชลินนะครับ กาดข้างนะครับกันไม้นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านเรืองชัยมอเตอร์ของเรานะครับสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่สาขาอำเภอวาปีปทุมนะครับย้ำนะครับสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่สาขาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ทางร้านก็จะมีทั้งมือหนึ่งนะครับและมือสองนะครับเข้ามาปะปายนะครับ ก็เซลปิยะ อัพลงเรื่อยๆนะครับถ้ามีรถมือสองเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือหนึ่งชมมือหนึ่งไปก่อนนะครับลูกค้า สำหรับ เอฟ ซี นะครับ นิวฮอลแลนด์ นะครับห้ามพลาดนะครับตัวนี้ครับ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับพัดนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น สี่สิบสอง แรงม้านะครับตัวเก่าก็จะเป็นตัว ที ที สามจุดห้าศูนย์ ไม่มีคำว่าพัดนะครับตัวนั้น สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็ได้สัมผัสแล้วครับเซลล์ขึ้นขับแล้วครับ กำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังแรงนะครับแรงม้านะครับมาเต็มนะครับ คร่าวๆก็ คิดว่าน่าจะเป็นเครื่อง สี่สิบเก้า เป็นตัว สามจุดห้าศูนย์ ตัวเดิมนะครับตัว สี่สิบเก้า แรงม้านะครับ อันนี้เซลล์ปิยะก็สันนิษฐานว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่า ขึ้นขับแล้วมันต่างกันเยอะนะครับกับตัวเดิมนะครับ ได้รอๆแบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับทางร้านเรืองชัยของเรา อ่าถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมหรือว่า เข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านเรืองชัยมอเตอร์ของเราได้เลยนะครับ หรือว่า ดูคลิปแล้วว่าอยากสอบถามสนใจว่าจะออกรถกับทางร้านก็สามารถโทรติดต่อเซลล์ปิยะโดยตรงได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งนะครับ อันนี้เบอร์โทรนะครับส่วนเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า แปด ศูนย์ สาม หก สี่ ก็สามารถโทรติดต่อหรือว่าแอดไลน์มาได้ ตามเบอร์โทรที่เซลล์ปิยะให้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เซลปิยะด้วยนะครับเซลปิยะร้านเรืองชัยมอเตอร์สวัสดีครับ